คุณเหมือนจะเคารพวิถีเก่า แต่ก็ยึดถือวิถีใหม่ไปพร้อมๆกัน
เราจะทำยังไงให้ยุคนี้เนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนเราทำได้ ผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนแต่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป้าหมาย
แล้วมันจะมั่งคั่งขึ้นมายังไงอ่ะ
ผู้ปลูกจะต้องเป็นผู้ขายด้วยอยู่ตรงไหนเนี่ยโลกโซเชียลมันพร้อมจะไปพิสูจน์ความจริง บนแผ่นดินคุณ
ซื้อไร่แปลงหนึ่งเขาขายให้คนอื่นสามหมื่นห้า ที่เขาขายเพราะเฉพาะผมเขาขายแค่สองหมื่นห้า รอบบ้านปลูกหลายอย่างพริกมะเขือ กอ ครบทุกอย่าง ผมก็ทำนาผมทุกปีดินแค่ แค่นี้ตะตุ่มเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้แค่ครึ่งขาได้ผลงามอีก ไปดูได้เลย ถ้าเดือนไม่ต้องห่วง ดีครับเมื่อวานอยากเห็นทุเรียนออกตอนนี้เต็มเลย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้รายการดินเปลี่ยนชีวิตจะพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตของเกษตรกรท่านหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เขาเป็นหนึ่งในเกษตรกรหลายคนในอดีตครับที่ได้เดินทางไปทำงานในแถบประเทศซาอุดิอาระเบีย และก็เป็นเกษตรกรหนึ่งในหลายคนเช่นเดียวกันที่ถูกโกงค่าแรงจนต้องกลับมาตายเอาดาบหน้าที่บ้านเกิดเมืองนอนนั่นเอง สุดท้ายครับชีวิตของเขาก็ได้พลิกผันเมื่อ เลือดของความเป็นเกษตรกรในตัวของเขานั้นไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากทำให้เขาได้คิดค้นหาวิธีที่จะทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จ จนในปัจจุบันนี้นะครับเขาได้นำแนวทางเกษตรดินดีมาฟื้นฟูผืนดิน ปัจจุบันเขามีพืชผักสวนครัวมีสวนผสมต่างๆมากมายปลูกเองขายเองให้กับคนในพื้นที่ สุดท้ายครับทั้งคนซื้อคนปลูกก็มีความสุขกับร่างกายที่มีสุขภาพที่ดีผู้ปลูกก็มีความสุขที่ยั่งยืนกับครอบครัวกับพื้นที่การเกษตรของเขานั่นเอง คุณผู้ชมลองไปติดตามชมกันนะครับว่ากว่าที่เขาจะมาประสบความสำเร็จในวันนี้นั้นผืนดินได้มาสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้กับชีวิตของเขาบ้าง ในรายการ ดินเปลี่ยนชีวิต ผืนดินกว่า สิบ ไร่บนพื้นที่ราบสูงในตำบลใหม่ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นได้ทั้งที่ตั้งของบ้านและสวนเกษตรกรรมแบบผสมผสานของลุงจารึกแสงเดือน ชายชราวัย เจ็ดสิบหก ปี ชาวจังหวัดชัยภูมิ ที่เคยผ่านความยากจนข้นแค้นมากับครอบครัว เกษตรกรท่านนี้เคยพลัดถิ่นฐานบ้านเกิดไปทำงานก่อสร้างในต่างแดน เพราะในอดีตเขาคิดเสมอว่าการจะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความยากจนมีเพียงหนทางเดียว คือการหาเงินให้ได้มากที่สุด แต่มันไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เขาคิด
ก็ไปทำงานที่ที่ซาอุทำงานโอ้ ฉาบปูนฉาบปูนพลาสเตอร์ ผมทำงานตั้งแต่ หกโมงเช้าที่ก็ถึงตีห้า เขาเห็นว่าผมดีแล้วก็ส่งมาอีกประเทศหนึ่งประเทศ โดฮากาตาร์ ประชาปูนเหมือนเดิมที่ทำในวังเจ้า ชีวิตผมลำบากมาก <laughs> น้ำตาจะไหลครับ ซื้อไร่แปลงหนึ่งเขาขายให้คนอื่นสามสามหมื่นห้า ที่เขาขายเพราะเฉพาะผมเขาขายแค่สองหมื่นห้าผมก็เลยถางเตียนปีนั้นผมก็ทำปีนั้น ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเลย พอผมหยุดเลี้ยงไหมแล้วผมก็ปลูกต้นไม้ต่อ ปลูก มะม่วงขนุนมะพร้าว ส้มเขียวหวานส้มโชกุนละมุดปลูกหมดตะไคร้ผมปลูกขาย
เมื่อเขาได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากรูปแบบเกษตรดินดี เขาได้ตัดสินใจขายผืนดินในอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีให้กับคนอื่น ก่อนจะนำความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับรูปแบบเกษตรดินดี มาฟื้นฟูผืนดินของครอบครัวในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา กระทั่งเขามีชีวิตพอเพียงอยู่กับผืนดินถิ่นบ้านมาจนถึงปัจจุบัน
ถ้าผมตายถ้าผมตายอยู่ทองผาภูมิลูกเต้าก็ไปลำบาก ค่ารถไปมาก็พันกว่าบาท ผมก็เลยต้องขาย ผมก็ทำนาผม ทำนาทุกปีทุกปีผมก็จะดูจะดูจะดูจะทอดทัดว่า ทอดดีแต่นาดีมากนั่นลงไปในดินนี่ลงเหยียบทุกปีดินแค่ แค่นี้ตะตุ่มเนี่ยแต่ตอนนี้แค่ครึ่งขา ผมหว่านไปเลยเจ็ดแปดกระสอบ เสร็จวันเดียวก็เสร็จผมทำงานไม่ต้องห่วงผมอายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกปีแล้วแต่ผมทำงาน หนุ่มๆเขาแข่งผมได้เลย <laughs>
กว่า สามสิบ ปีแล้วที่เขาได้หวนกลับมาอาศัยผืนดินถิ่นบ้านเกิดของภรรยา ปลูกพืชทำสวนผสม ตามแนวทางรูปแบบเกษตรดินดี โดยไม่พึ่งพาสารเคมี รอบบ้านของเขาเต็มไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลายชนิด ที่สามารถเก็บขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแทบทุกวันและทุกเดือน นอกจากนี้ยังเป็นอาหารลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดี
รอบๆบ้านผมปลูกหลายอย่างพริกมะเขือมะกอ หนุนมะม่วงส้มเขียวหวานมะนาว ครบทุกอย่าง
มะนาวของเขาถูกบำรุงรักษาด้วยธรรมชาติเพื่อป้องกันศัตรูพืช และใช้รูปแบบเกษตรดินดีบำรุงดิน ซึ่งวิธีการนี้ถูกนำไปใช้กับพืชเกือบทุกชนิดในสวนของเขา
ประจำวัน แต่บางวันก็ถ้าวันไหนมันเขามีโอกาสมาซื้อเขาก็มาซื้อวันหนึ่งห้าร้อยผมก็ได้มะนาวห้าร้อยผมก็ได้ แต่ว่า บางทีก็สองสามวันมาทีนึงผมก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยสามร้อยสองร้อย แต่ห้าสิบไม่ขาดตลาดสิบห้าบาทผมขายสิบบาทตลาดขายยี่สิบบาทผมก็ขายสิบบาท และแถมอีกต่างหาก
ผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์เหล่านี้มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงสวน ฉะนั้นรูปแบบเกษตรดินดีจึงกลายเป็นแนวทางพลิกฟื้นชีวิตอันยากจนข้นแค้นของเขาให้มีความเป็นอยู่ที่พอเพียง
ผมคนชอบลอง ได้ผล งามอีก ไปดูได้เลย แต่นาดีมากนะนี่ลงไปในดินนี่ลงเหยียบทุกปีดินแค่ แค่นี้ตะตุ่มเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้แค่ครึ่งขา ถ้าเดือนไม่ต้องห่วง ดีครับเมื่อวานอยากเห็นถ้าเดือนออกจะนี่เต็มเลย
รายหนึ่งเป็นชาวสวนลำไยที่จันทบุรีเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ผมไปมาด้วยตัวเองเลย
อืม
เขาเริ่มแรกเนี่ยเขาก็ถ่ายลง เฟซบุ๊ก เขาอะไรเขาปลูกลำไยด้วยคุณภาพจากดินที่ดี พ่อค้าที่เรียกว่าลงรับซื้อลำไยเนี่ยเห็นบนมือถือตามไปที่สวน
อ๋อ
แล้วไปเหมาซื้อลำไย ส่งนอก
สุดท้ายท้ายสุดมันก็ไปเข้าอีหลอบเดิมเพราะเขาคนกลางก็มาเอาไปเขาก็ไปขายแพงๆแล้ว แล้วมันจะมั่งคั่งขึ้นมายังไงอ่ะ
ผู้ปลูกจะต้องเป็นผู้ขายด้วย
อ่า
ที่ผ่านมาผู้ปลูกมีหน้าที่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเรื่องขายเป็นเรื่องของพ่อค้าคนกลางแล้วเวลาคุณไม่ได้กำไรหรือคุณขาดทุนหรือคุณจนคุณก็โทษว่าพ่อค้าคนกลางพ่อค้าจากนี้ไปพ่อค้าคนกลางหมดบทบาทละเพราะฉะนั้นเกษตรกรจะรุ่นใหม่รุ่นเก่าผมว่านะอยู่ตรงไหนเนี่ยโลกโซเชียลมันพร้อมจะไปพิสูจน์ความจริง
อ่า
บนแผ่นดินคุณ
ทอชตราคบเพลิงฟื้นฟูผืนดินฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรไทยทอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีมีไส้เดือนทอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันพร้อมทอชเต็มคันมุ่งมั่นทุ่มเทมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ พร้อมไปฟื้นฟูพื้นดินของไทยฟื้นฟูชีวิตใหม่ให้อยู่ดีกินดีเพื่อนมาไกลๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร ทอสตาของเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื้นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้โห
เถ้าแก่ ทอดสิบตัน
โอ้พระเจ้าอะไรกันเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับน้าเน็ก
ทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
น้าเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว ว้าว โอ้
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกันมุ่งไปหนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอชคือขวัญใจ ทอสตราคบเพลิงฟื้นพื้นดินที่ทำกินให้ดินดีรีไซเดือนเพื่อนของเราเขามีคุณให้ชีวิตความชุ่มชื่นคืนกลับมาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสูงเสียดฟ้า
อะไรกันเนี่ย
เท่าแก ทอดสิบตัน
โอ้พระเจ้าทำไมหมู่บ้านนี้เกษตรกรร่ำรวยจังอะ
นาเน็กที่เนี่ยเขาใช้ทอดกันทั้งบาง
ว้าว
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิตไทยไปครัวโลก
ทอช นายแน่มาก
ทอชตราคบเพลิงฟื้นฟูผืนดินฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรไทยทอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีมีไส้เดือนทอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
ข้าวแล้งตั้งเดือนครึ่ง พวกพวกเขาตายกันแทบหมดเลยครับผมไม่ตายงามอีก ไปดูได้เลย กล้วยดีครับแต่ผมขายตรงปีปีแรกผมขายทุกวัน วันละสี่เครือห้าเครือแต่ผมขายไม่แพงขายถูกไม่พอกันเลย
คุณผู้ชมครับแนวทางเกษตรดินดีนั้นเป็นวิธีการจากธรรมชาตินะครับเน้นการฟื้นฟูผืนดินให้กลับมาเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ และเมื่อผืนดินอุดมสมบูรณ์ดินก็จะมีไส้เดือนเกิดขึ้นครับ และไส้เดือนนี่แหละครับที่จะเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในการทำเกษตรของพี่น้องเกษตรกรนั่นเอง วิถีชีวิตของเกษตรกรท่านนี้ในแต่ละวันดูจะมีความสุขอยู่กับสวนเกษตรกรรมแบบผสมผสานที่ปลูกขึ้นอย่างอุดมสมบูรณ์ล้อมรอบบ้านหลังเล็กของตัวเอง ในสวนของเขาถูกแบ่งปลูกพืชพันธุ์ทั้งให้ผลผลิตตามฤดูกาลและพืชที่ให้ผลผลิตเป็นสัปดาห์หรือไม่ก็ให้ผลผลิตต่อเดือนรายได้ของเขาจึงมาจากผลผลิตที่เก็บขายหมุนเวียนกันอยู่ตลอด
กล้วยดีครับเพราะว่าผมมาปีแรกนะกล้วยผมปลูกขี่แล้ว จะปลูกเอาหน่อหรือจะปลูกเอาลูก ถ้าปลูกเอาหน่อนะปลูกลึกๆพื้นตื้นๆมันจะได้หน่อขายครับ ถ้าถ้าอยากจะได้ลูกปลูกลึกๆจะได้ลูกขายแต่หน่อไม่ได้ขาย
ต้นกล้วยถูกปลูกขึ้นบนผืนดินเดียวกันแต่เขาไม่ได้หวังจะมีรายได้จากผลของกล้วยเพราะปัจจุบันลุงกลับมีรายได้หลักจากการขายหน่อกล้วย
ถ้าปลูกตื้นมันจะได้หน่อแต่มันมีเครือ ได้เหมือนกันแต่ได้แค่ปีเดียวแล้วขายหน่อดีกว่าเยอะ เพราะว่าผมอยู่ไร่เขาชำนาญในคันนี้แล้ว เข้าใจผมเข้าใจดีแต่ผมขายตรงปีปีแรกผมขายทุกวัน วันละสี่เครือห้าเครือแต่ผมขายไม่แพงขายถูกไม่พอกันเลย ตลาดขายผมขายรถครึ่งต่อครึ่ง
ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ในสวนเกิดขึ้นจากรูปแบบเกษตรดินดีที่เขาได้เติมเต็มเข้าไปในดินกระทั่งช่วยพลิกฟื้นผืนดินให้กลายเป็นดินร่วนดูดซับน้ำสร้างอาหารให้กับพืช รูปแบบเกษตรดินดีได้สร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับไส้เดือนที่เกิดขึ้นเองตามระบบระเบียบของธรรมชาติ
แต่เดือนไม่ต้องห่วง แต่แม่เด็กไม่กล้าไปไงกลัวกลัวจะเดือน จะขึ้นจะขึ้นบืนหนีน้ำไงตอนนี้น้ำมาแล้ว ข้าวแล้งตั้งเดือนครึ่ง พวกพวกเขาตายกันแทบหมดเลยครับผมไม่ตายครับงามอีก ไปดูได้เลยแต่ว่าไปยากยากทาง เอาไปดูให้ใกล้ๆดีก็พอ
ความสุขของลุงจารึกคือการได้เห็นผลผลิตของตัวเองเติบโตอุดมสมบูรณ์บนผืนดินที่ถูกพลิกฟื้นด้วยรูปแบบเกษตรดินดี ที่นี่คือสวนไผ่ที่กำลังให้หน่ออุดมสมบูรณ์เขาและภรรยาสามารถเก็บไปขายได้ในทุกๆสัปดาห์การดูแลสวนไผ่ไม่ต่างไปจากวิธีการดูแลสวนเกษตรติดกับบ้านเพราะที่นี่ก็พึ่งพารูปแบบเกษตรดินดีเช่นกัน
ไผ่เนี่ยขายดีครับ ปีปีแรกผมก็ขายได้ไปมากแล้วครับจัก สี่ห้าร้อย พอเข้าปีสองโอ้โหนอ เป็นนั่นได้ห้าพันบาท เพราะไผ่นะ ทอดนี่แหละทอดโรยโรย ที่นี่แม่เขาว่าแกจะบ้าเอาไปโรยแล้วเขาไม่เคยหรอกเออลองดู ของอย่างอื่นมันทำได้เลยเราต้องลองไม่มีปัญหาหรอกผมคนชอบลอง ได้ผล ที่นอตอนที่คุณที่ยังไม่มานะโอ้โห รอยตัดก็เห็นนั่นน่ะ ตัดห้าสิบโลยังไม่บกเลย น้ำหนักดีด้วย <laughs>
รูปแบบเกษตรดินดีได้ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต และฟื้นฟูชีวิตของลุงจารึก ให้สามารถอาศัยอยู่ในผืนดินของตัวเองได้อย่างยั่งยืนและพอเพียง
ผมไม่เคยกับใครผมก็อยู่บ้านผมไม่เคยไปเที่ยวหากินเหล้ากินยาใครไม่เอา ทำแต่งานอย่างเดียวเขาว่าผมบ้างานช่างมันใครว่าก็ช่างมันดีครับเมื่อวานอยากเห็นทะเบียนออกทะเบียนเต็มเลย หมาก็เห่าเต็มเลยหมาก็ตื่นไม่เคยเห็นที
ลุงจารึกเชื่อว่าการจะได้เงินจากผลผลิตมาในแต่ละวัน ไม่ใช่การเฝ้าคอยให้ผลผลิตเติบโต แต่มันหมายถึงความเอาใจใส่ดูแลพืชพันธุ์ เขาและภรรยาจะไม่อดอยากปากแห้งเหมือนในอดีต เพราะผืนดินอันทรงคุณค่ากำลังสร้างความพอเพียงให้อยู่คู่พวกเขาตลอดไป ธานัท มูลทองสงรายงาน ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ฟื้นฟูทุกชีวิต สู่ครัวโลก
งั้นเราลองมาดูความสำเร็จเรื่องที่น่าชื่นใจโลกรอบตัวคุณที่คุณเปลี่ยนมันได้และมันดีขึ้นเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
อย่างเช่นรายหนึ่งที่ชัยนาท
ครับ
เขาก็ลองดู ลองขายฝูงแพะฝูงแกะฝูงสุดท้ายในชีวิตเลย
ฮะ
ก็ลองทำแนวทางผมดูเขาบอกว่า เขาไม่อยากเชื่อว่าชีวิตเขาจะกลับมาถึงวันนี้ได้
ครับ
เขาหมดหนี้หมดสิน
ครับ
อันนี้คือในแง่ของฐานะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ดีใจมากผมเห็นบรรยากาศไส้เดือนมันขึ้นมา
อืม
นกนึกมันมาแล้วในนาผมผมก็ทำนา
ครับ
มีกบมันกระโดดทับทับทับ เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
แต่สิ่งที่ผมสังเกตได้จากการที่คุณประเสริฐเล่าเรื่องเมื่อกี้นี้นะฮะคือรอยยิ้มของคุณนะคุณดูมีความสุขกับเรื่องนี้จริงๆอ่ะ
ทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ย
ฮะ
ขอแค่ หมดหนี้และมีเงินฝากครัวเรือนละพัน
ฮะ
พอละ ที่เหลือส่งต่อ ทำกันเองเถอะ
คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกคุณอยากจะแก้ไขปัญหากับสิ่งที่คุณค้นพบว่าคุณขายอะไร
ผมขอแค่ พูดความจริงทำความจริง
ฮะ
ทำทุกอย่างเพื่อ กลับไปสู่บ้านหลังสุดท้ายคือ แผ่นดิน
มาพวกเรามา ทอสตราคบเพลิงมุ่งมาพร้อมกัน
ติดตามรายการดินเปลี่ยนชีวิตทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงทางททบห้า
พร้อมทอเต็มคัน มุ่งมั่น ทุ่มเท อยู่ใกล้หนใดไม่ว่าใกล้ไกลทอสคือขวัญใจ
คุณก็เคยเป็นแบบนั้นคุณก็เคยเป็นหนี้จากการทำการเกษตรแบบนี้
ถ้าหากว่าคุณต้องฟังแม่คุณนอนร้องไห้โหยหวนทุกคืนเพราะปัญหาของหนี้สินจากการทำนาทำไร่เนี่ย คุณจะลืมมันง่ายไหม
เพื่อนบ้านใกล้ๆทอจะมุ่งไปเพื่อฟื้นฟูชีวิตใหม่ ให้เกษตรกร
เจ็บปวดที่สุดที่เดินเข้าผืนนาแล้วปลาหมอลอยตายปลาช่อนมันลอยตายปลาดุกไม่เห็นแล้ว ลูกกบลูกออสไม่มีแล้วเจ็บที่สุดในชีวิต